ช่อง สยอง 365 วัน ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปด้วยนะครับ สยองบ้านพักราชการป่าไม้ เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องจากคุณบัวแก้วจำปาทรัพย์ครับคุณบัวแก้วเล่าว่า เมื่อก่อนสามีเรารับราชการป่าไม้ปัจจุบันเกษียณมาหลายปีแล้ว สมัยก่อนเราต้องตามสามีไปตลอดสามีไปประจำอยู่ตามหน่วยป้องกันรักษาป่า ซึ่งส่วนมากก็จะอยู่ในป่านั่นแหละบ้านพักก็เก่าและทรุดโทรมมาก ครั้งหนึ่งสามีต้องย้ายไปประจำหน่วยป้องกันรักษาป่าแห่งหนึ่งทางภาคใต้ หน่วยนี้อยู่ทางขึ้นเขาไกลจากตัวจังหวัด 20 กว่ากิโลอยู่ริมถนน ซึ่งข้างหน้าหน่วยเป็นทางโค้งหักศอกเราย้ายมาวันแรกก็เดินดูรอบๆหน่วย แล้วไปสะดุดตากับเศษซากชิ้นส่วนรถนานาชนิดมีหญ้าปกคลุมเต็มไปหมด คะเนด้วยสายตาคงถูกทิ้งมานานหลายปีแล้ว ที่นี่มีลูกจ้างชั่วคราว และข้าราชการประจำอยู่ กลางคืนจะมีเวรเฝ้าสำนักงานหนึ่งคนเราที่มาอยู่วันแรกก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนเลย เพราะได้ข่าวมาก่อนว่าที่นี่ผีดุตอนค่ำๆก่อนนอน เราจะสวดมนต์ทุกคืน เช้าก็ไปใส่บาตรก่อรวดน้ำวันพระก็ไปวัดตรงทางขึ้นเขาเสมอ สามีไม่ค่อยอยู่ไปราชการบ่อย เราอยู่กับลูกสาวเล็กๆ2 คนเราไหว้พระบอกตลอดเลยว่า อย่ามาให้เห็นถ้ามาก็ขอให้มาดีๆ บ้านที่เราอยู่เป็นบ้านไม้มี2 ชั้น เรามักจะได้ยินเสียงคนเดินขึ้นลงบันไดตลอด โดยที่เปิดออกมาดูก็ไม่มีใครตอนแรกกลัวแต่ตอนหลังชินแล้วคิดเสียว่าเขามาดูแลปกป้องเรา เพราะเราทำบุญกรวดน้ำให้ตลอดเวลาเขามาจะมีสัญญาณมาก่อนทุกครั้ง คือจิ้งจกทั้งบ้านจะพร้อมใจกันร้องเสียงแซ่ไปหมดสักพักก็จะมีเสียงคนเดินขึ้นบันไดตามมา เสียงสยองมากกกกดังเอียดอาดช้าๆเดินมาหยุดอยู่หน้าห้องเรา สักพักก็เดินลงไปสักพักก็เดินขึ้นมาใหม่ อยู่แบบนี้ซึ่งเราสังเกตได้ว่าจะมาเฉพาะวันโกนเท่านั้น ถัดจากบ้านพักเรามีบ้าน2 ชั้นอีก หลังถัดไปสุดท้ายอยู่ติดเชิงเขาเลยจะเป็นเรือนไม้ห้องแถว มีประมาณ10 ห้องเป็นเรือนของลูกจ้างชั่วคราวและครอบครัว ตอนเรามาอยู่ใหม่ๆก็เห็นอยู่กันเต็มนะไปไปมามาย้ายกลับไปอยู่บ้านตัวเองหมด ส่วนข้าราชการประจำที่พักที่นี่พอเย็นวันศุกร์เขาก็กลับบ้านกันหมด มาอีกทีวันจันทร์เราเลยต้องอยู่กับลูกสาว2 คน และเวรที่มาเฝ้าสำนักงานอีกคนเท่านั้นคืนหนึ่ง เวรที่เฝ้าสำนักงานวิ่งมาทุบประตูหน้าบ้านเรา ตะโกนเรียกเสียงดังโวยวายโวกเวกเจ๊เจ๊เปิดประตูให้ผมหน่อย เราก็ตกใจรีบอุ้มลูกลงมาเปิดประตูให้ก็ถามมีอะไรอะไรเขาบอกผีหลอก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 แล้วนั่งตัวสั่น เราบอกให้ค่อยๆเล่า เขาก็เล่าว่าตอนนอนอยู่มีผู้ชาย3 คนมาเคาะประตูสำนักงาน ตอนแรกคิดว่าคงมาถามทางหรืออะไรก็มองผ่านกระจกไปแต่กลับไม่เห็นมีรถแล้วมากันยังไง เลยไม่ได้เปิดให้พอสังเกตดีๆผู้ชาย3 คนนี้รองเท้าไม่ใส่เสื้อผ้าขาดวิ่นเหมือนเกิดอุบัติเหตุมา ร่างกายมีแต่ร่องรอยบาดแผลพอเพ่งดูดีๆเฮ้ยนี่ไม่ใช่หน้าคนแล้วเขียวซีดขนาดนั้น ทีนี้แกเลยเปิดประตูหลังวิ่งหนีมาทุบประตูบ้านเรานี่แหละ บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่าให้ฟังอีกเกริ่นมาแค่ว่าคนที่มาเข้าเวรเจอกันเกือบทุกคน แกก็เพิ่งเจอนี่แหละจะมาหลากหลายรูปแบบเลยสรุปคืนนั้นแกก็ไม่กล้ากลับไปนอนสำนักงานขอนอนที่ระเบียงหน้าห้องเรา และหลังจากนั้นมาถ้าเป็นเวรของแกแกจะไปขอแฟนเราบอกหัวหน้าสงสารผมเถอะผมกลัว แฟนเราก็คนกลัวผีเลยอนุญาตให้ แกมาบอกอีกว่าถ้าหัวหน้ากับเจย้ายนะผมขอลาออก สรุปพอหลายเดือนต่อมาเราย้ายแกก็ลาออกจริงๆแกว่าที่นั่นเฮี้ยนแกยอมลาออกดีกว่าวันหนึ่งสามีพาเรากับลูกๆไปเยี่ยมย่าไปครั้งหนึ่ง คืน พอกลับมาตอนสายๆเห็นคนในสำนักงานจับกลุ่มคุยกันอยู่เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกจ้างที่มาเข้าเวรเมื่อคืนนี้เล่าว่าเมื่อคืนมาเข้าเวรพาแฟนมานอนด้วย ตกดึกประมาณตี 3แฟนก็ตื่นมาเข้าห้องน้ำเห็นรถกระบะขับเข้ามาจอดอยู่ที่หน้าบ้าน มีทั้งคนแก่ลูกเล็กเด็กแดงจูงกันลงมาจากรถมายืนอยู่หน้าบ้านเราบ้านพักเราเองเต็มไปหมด พอตอนตี 5แฟนเขาก็ปลุกพี่ๆตื่นไปต้มน้ำชากาแฟถึงเมื่อคืนนี้หัวหน้าพี่กลับมาแล้ว พาญาติพี่น้องมาเต็มไปหมดเลยเผื่อหัวหน้าจะต้องการอะไร แกก็รีบตื่นแล้วบอกแฟนว่าไม่เห็นรถหัวหน้าเลยแฟนแกก็ยืนยันว่ากลับมาแล้วจริงๆแกเลยเดินไปดูที่หน้าบ้านเราแต่ ตอนนั้นบ้านเรายังล็อกแม่กุญแจอยู่เลย แกเลยเดินกลับมาบอกแฟนแกว่าไม่มีใครมาสักหน่อยกุญแจยังคล้องอยู่เลย แฟนแกไม่เชื่อเลยเดินมาดูที่หน้าบ้านเราปรากฏว่าแม่กุญแจยังแขวนอยู่จริงๆทีนี้แฟนแกสติแตกเลยจ้าแสดงว่าที่เห็นนะ ไม่ใช่คนแกเลยชี้ไปที่กองซากรถข้างๆหน่วยบอกว่าวันดีคืนดีก็ออกมาหลอกซะแล้ว เพราะสมัยก่อนถนนสายนี้ขึ้นเขาแล้วถึงตัวจังหวัดมีอยู่สายเดียว แล้วทางคดเคี้ยวมากๆหน้าหน่วยเป็นโค้งหักศอกรถมาเทกระจาดตายเยอะมากตรงหน้าหน่วยนี้ แล้วมีเรื่องเล่าจากคนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่อีกว่ารถทุกคันที่มาคว่ำตรงนี้ คนที่รอดตายต่างเล่าตรงกันอย่างประหลาดว่าเห็นงูตัวใหญ่มากๆนอนพาดถนนตรงทางโค้งเลย จึงเหยียบเบรกกระทันหันทำให้รถคว่ำคนงานยังเล่าให้ฟังอีกว่า ข้าราชการคนก่อนๆก็โดนมาแล้ว กลางดึกมีฝรั่งสองผัวเมียเดินมาเคาะสำนักงานไม่ใส่รองเท้าเนื้อตัวมอมแมมมาขอความช่วยเหลือ เขาเลยบอกให้นั่งรอเดี๋ยวไปตามคนมาช่วยพอกลับมาอีกที ฝรั่งสองผัวเมียคู่นี้หายไปแล้ว และอีกครั้งที่ดังมากฝรั่งสองผัวเมียคู่นี้มายืนโบกรถที่ทางโค้งหน้าหน่วยกลางดึก รถกระบะผ่านมารับขึ้นรถนั่งท้ายกระบะไปพอถึงตัวจังหวัดจอดรถ กลับไม่มีฝรั่งสองผัวเมียแล้ว วันรุ่งขึ้นผู้ชายเจ้าของกระบะขับรถเข้ามาที่หน่วยมาเล่าให้ฟังว่า รับฝรั่งไปจากหน้าหน่วยนี้แต่อยู่ๆก็หายไปเฉยเลย คนงานเก่าๆที่อยู่ที่นี่มานานเลยเล่าว่าฝรั่งสองผัวเมียคู่นี้รถคว่ำตายมาหลายปีแล้ว และยังพาไปดูซากรถจี๊ปข้างๆหน่วยพวกเขาคงไปไหนไม่ได้ นี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้วพวกเขาคงกลับบ้านไม่ถูก น่าสงสาร ส่วนมากคนงานที่มาเข้าเวรจะเห็นกันเกือบทุกคน ถ้าดึกๆเห็นคนอุ้มลูกจูงหลานเดินเข้ามาไม่ต้องไปทัก เขาคงไปไหนไม่ได้ ตอนนั้นที่เรามองกองซากรถข้างหน่วยทีไรก็สยองทุกที ได้แต่กรวดน้ำให้และภาวนาว่าไปให้คนอื่นเห็นเธออย่ามาให้เห็นเลย และเราก็ไม่เคยเห็นเลยจริงๆ ตลอดเกือบปีที่สามีรับราชการอยู่ที่นั่นจนย้าย ขอบคุณที่รับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับ